คุณผู้ชมข่าวนี้พาไปม่วนกันต่อที่กองภาพยนตร์นะคะฮีโร่ต้มแซ่บค่ะ
อ่า
ข่าวนี้นะคะเราเคยเล่ามาแล้วเรื่องเคมีของพระเอกเบิ้ล
เป็นตาแซบเนาะ
ปทุมราชเขาแล้วก็น้องพิ้งค์พลอยนั่นเองนะเอามาเล่าบอกคุณผู้ชมไปแล้วแต่นอกจากพิ้งค์พลอยคุณผู้ชมนอกจากเฮียเบิ้ลแล้วกองนี้แหมอย่างกับศูนย์รวมความตลกคุณผู้ชมเปิดประเดิมคนแรกเลยแจ๊ส
ค่ะ
ชวนชื่นแหม นี่นะคะยังไม่บอกนะ
ฉันชอบหนวดเขามาก
เขาบอกยังไม่บอกว่าเขาเล่นเป็นอะไรแต่ดู
มันจะอะไรขนาดนั้นน่ะ
เออ
จากลักษณะทางกายภาพแล้ว
เป็นอะไรเป็นอะไรก่อน
น่าจะเป็นคนที่มีมนต์ขลังอ่ะ
ประมาณนั้นแน่นอนนะ
ทำขมังเวทงี้เหรอ
แต่ว่า มาแบบว่าขมังเวทนะหนวดเฟื้อยมาเลยนะ
เอออะไรประมาณ
เออ
ส่วนพระเอกของเรานะคะก็ดูจะอ้อนนักแสดงคนนี้เป็นพิเศษเลยพระเอกก็เฮียเบิ้ลนี่แหละนะฮะ
อ่า คุณเบิร์น
ไม่ว่าจะเป็นการหนุนตักพี่แจ๊ดนอนต่างหมอนโอ้สงสัยมานอนสบาย
รู้แล้วแจนเล่นเป็นอะไร
อะไร
เป็นอะไรจ๊ะ
ด็อกเตอร์สเตรนจ์
ฮะ
คุณ
ได้ไหม
จะมารวมกันไม่ได้เห็นเขามีผ้าคลุมปุ๊บเอาเรื่องนั้นมารวมเรื่องนี้ไม่ได้
แม่กระชากคิวมากเลยอ่ะ
เอออ่ะเล่าต่ออ่ะ
นะคะ นี่เขาบอกว่าชักชวนกันมาทำคอนเทนต์กันด้วยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูดีกว่าว่าตลกมากฝีมืออย่างพี่แจ๊ดเนี่ยจะเรียกเสียงฮาได้ยังไง
ค่ะ เห็นหน้าก็ขำอ่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักเบิ้ล ปทุมราชแบบไม่ต้องเอ่ยชื่อ โอ้ถ้ามึงตกขนาดนี้ กูต้องขี้แล้ว
มันต้องทำยังไงอะ
ขอโทษหัวเราะดังมาก
ไม่เอ่ยชื่อต้องทำไงอ่ะ นะฟังพี่แจ๊ดพูดเอาเองแล้วกันดิฉันไม่ทวนนะฮะ ไปต่อค่ะวัดภูมิกันขนาดนี้ไปต่อยากจริงๆนะฮะเข้าใจตาแจ๊ดเหมือนกันต่ออีกหนึ่งนักแสดงละกันพี่อี๊ดโปงลางสะออนค่ะคนนี้ดูจากศีรษะแล้วนั้นน่าจะเดาไม่ยากว่าเล่นเป็นอะไรนะฮะรับบทพระหรือหมอปลาเนี่ย
พี่อีท ปวดหัวเหรอ เมา
ยามว่างในกองนะนี่แหละค่ะเขาแต่งเพลงกันสดๆกับพระเอกของเราซะเลยแต่พออยู่รวมกันเป็นชาวคณะแล้วก็มีพี่แจ๊ดร่วมด้วยพี่อีทของเรานะจากที่ชอบแกล้งคนอื่นด้านกลายเป็นเหยื่อซะอย่างนั้นจะน่าสงสารขนาดไหนไปดูค่ะ
เมาเมาเมา โอ้โห
มันทำยากมันทำยาก
หัวโล้นกูเคยถ่ายของพี่แจ๊สมาหัวโล้นเนี่ยอันนี้มันเป็นยางข้างนอกใช่ป่ะแล้วก็ค่อยๆติดกาวข้างใน ติดกาวข้างในเนี่ยแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นขอบค่อยๆติดไปติดไปติดไปอย่างเงี้ยติดขอบกาวขอบอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
แล้ว มันก็ละเอียดนะ
ละเอียดแต่ว่ามันทำนาน
แล้วเข้าฉากแม่งคืน
ใช่ ไม่มันไม่ได้ยาก
ไม่แล้วเขาได้เข้าฉากแม่งคืนนะ
ฮะกูไม่รู้
เฮ้ยเขาทำมา4 ชั่วโมงมาทำเล่นอะไรกันเนี่ย อ้าว
ร้องไห้ไปแล้วนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่างแต่งหน้าเห็นไหมคะเสื้อลายโดนหยุมหัวแล้วนะ
ค่ะ
แจ๊ดโดนหยุมหัวแล้วนะ
นะคะ
4
เดินหนีแล้วนะ
ก็คือเขากำลังจะเปลี่ยนฉากแหละก็เลยแกะได้เวลาแกะแล้ว
ชั่วโมง
นี่สงสัยนิดนึงีว่าดึงออกมาแล้วผมเขาหลุดออกมาด้วยไหมอ่ะ
พอด ไม่หลุดยังอ่ยู่ครบทุกเส้น
ไม ก็ตรงนั้นอยู่แล้วพลอย
เอาปิดท้ายด้วยนางเอกของเรื่องน้องพิ้งค์พลอยประภาวดีค่ะคนนี้อาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดทั้งสองคนแรกนะคะเพราะว่าเพิ่งเข้าวงการตลกแบบพี่ๆเขาแต่ว่าความน่ารักน่าเอ็นดูรับรองว่าดูแล้วก็เสียอาการอยู่เหมือนกันไปดูอาการของเบิ้ล
ใจหวาน
ปทุมราชหน่อยดีกว่าเมื่อเบิ้ลถามพิ้งค์พลอยว่าตัวเองเนี่ยหล่อหุ่นดีขนาดไหนพิ้งค์พลอยตอบให้พี่ชื่นใจหน่อยจ้า
หน้าตาเราก็จะดูแบบแปลกๆคือว่าเราหล่อปะ
หล่อมากหล่อที่สุด
ตั้งแต่มีพระเอกเล่น
ที่สุดแล้วคนนี้ที่สุดเลยจริงๆหล่อมาก
นี่คือขนาดเปลือยยังแบบ
จริงๆหล่อมากหล่อมากหล่อมากจริง
แล้วหุ่นดีไหม มันดีไหม
ที่สุด number one
คือจากใจเลย
ให้100%คนนี้หล่อที่สุด
พิ้งค์พลอยหนูก็อยู่เป็นนะลูกนะ
เอออวยยศอวยชัยนะ
ไม่
ใช่
คือปากน่ะใช่แต่ตาไม่ใช่นะแววตาก็คือว่า
เราหล่อที่สุดไหมใช่
ขยับหนีตลอดอะกลัว
เราหุ่นดีที่สุดไหมใช่ number one ตอบไปเถอะลูกนะให้เขาสบายใจ ไหนๆก็พูดถึงเพื่อนของเบิ้ลแล้วก็ต้องมีรายชื่อพี่ชายคนสนิทกันหน่อยก้องห้วยไร่นะคะหนังเรื่อง
อ่า
โอ้โห
นี้นี่พี่ก้องเขาก็เล่นด้วยเหมือนกันเข้ามาในลุคงานหนวดแบบเน้นๆเหมือนกันซึ่งเบิ้ลนะคะก็ไม่พลาดค่ะจับพี่ก้องมาทำคอนเทนต์อีกแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเชอรี่อันนี้หนวดหรือหลังคาบ้านแป๊บนึง
หนวดเขาพี่แจ๊คหนวดเขานะ
มันแบบกันศาสตร์ใหญ่เหลือเกิน
เราไปสำรวจ TikTok ของพี่ก้องกันต่อเลยไปเจอคลิปคลิปหนึ่งที่บอกได้คำเดียวว่าทั้งขำทั้งสงสารค่ะเป็นคลิปที่เจ้าตัวเนี่ยเต้นแบบสุดตัวแล้วแทนที่จะได้มาลัยนะอุ้ยเอวจะหักคุณผู้ชมแต่เขาได้อะไรมาแทนไปดูค่ะ แม่
นี่ที่คอนั่นคืออะไรคะ
เต้นจนเอวแทบเคล็ดไม่มีสักแบงค์พันแบงค์เทาอะไรไม่มีมีแต่ลำไยล้วนๆมาเป็นสวนกันเลยทีเดียว
ลำไย ค่ะโอ้นะ
นะพลิ้วจริงๆเลยนะคุณผู้ชม